เอาล่ะแล้วสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยเนาะเดี๋ยววันนี้ก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดไลค์ของในคลิปวิดีโอ TikTok กันเนาะอันขั้นตอนจะเป็นยังไงเดี๋ยวก็ให้มาทำตามกันได้แบบง่ายๆกันได้เลยเนาะก่อนอื่นเลยเราได้กดออกมาจาก Google กันเนาะแล้วก็ให้มาพิมพ์ค้นหาในตรงนี้ตามกันไปเนาะว่า hbm.com เนาะให้พิมพ์ตามมาแบบนี้เนาะ อ่ะแล้วเวลาได้พิมพ์ค้นหาตามมาได้แบบนี้เราจะเจอเป็นเว็บไซต์นี้เนาะเราจะเด้งมาในเว็บไซต์เนาะและในเว็บไซต์ก็จะมีให้กดลงชื่อใช้งานกับสมัครสมาชิกกันด้วยสำหรับใครนะที่ไม่มีสมาชิกก็มาได้กดสมัครสมาชิกกันไปได้เลยเนาะ เคยได้กดสมัครสมาชิกกันมาแล้วที่หน้าต่างการสมัครเขาจะมีได้กรอกข้อมูลไว้แบบนี้แล้วก็มาที่ตรงล่างนี้ไปเพื่อยันยันเนาะแล้วกดสมัครไปเพื่อจะได้ง่ายๆค่ะในการสมัครกันได้แบบเรียบร้อยเลยเนาะหรือว่าผู้สำหรับใครนะที่มีสมาชิกกันอยู่แล้วและอยากจะลงชื่อเข้าใช้งานก็มากดลงชื่อเข้าใช้งานในตรงด้านนี้ไปได้เลยเนาะ อ่ะแล้วกดลงชื่อเข้าใช้งานกันไป พอเราได้กดลงชื่อใช้งานกันมาแล้วเนาะในหน้าต่างแรกของเว็บไซต์ก็จะเป็นอย่างนี้เลยเนาะหรือว่าลงชื่อสมาชิกกันมาก็จะเป็นอย่างนี้เลยเนาะอ่ะรีวิวบริการแพลตฟอร์มให้กับเราสามารถที่จะเริ่มทำการกันได้หรือว่าจะไปยอดเงินที่อยู่ตรงด้านนี้เนี่ยให้กับเราสามารถจะมาทำการกันได้เนาะหรือว่าสำหรับใครนะที่ไม่มียอดเงินและอยากที่จะเติมเงินก็มากดตรงนี้กันได้เลยเนาะที่คำว่าเติมเงินอ่ะพอเราได้กดทำมากันได้ที่ในส่วนหน้าต่างการเติมเงินก็จะเป็นหน้าต่างแบบนี้เลยเนาะให้กับเราสามารถที่จะเติมเงินกันได้เนาะและแถมยังสามารถที่จะเลือกช่องทางในการเติมเงินกันได้ด้วยเราเพียงแค่เรากดเข้าไปที่คำว่าช่องทางเนาะเขาได้เพิ่มขึ้นมา4ช่องทางแบบนี้ในการเติมเงินให้กับเราสามารถที่จะเลือกเติมเงินกันได้ด้วยเนาะสำหรับใครนะที่มีช่องทางในการเติมเงินและสะดวกช่องทางไหนก็สามารถที่จะเลือกเติมเงินกันไปได้เลยอ่ะหรือว่าใครที่เติมเงินกันไม่ได้แล้วหรือว่ามียอดเงินกันอยู่แล้วในส่วนของเว็บไซต์เนาะก็ให้กดกลับมานะที่หน้าต่างหนึ่งเว็บไซต์กันได้เลย อ่ะพอได้กดกลับมากันได้ที่หน้าต่างหนึ่งเว็บไซต์เราทีนี้เราก็มาเลือกหมวดหมู่และบริการที่เราต้องการทำการกันได้แล้วเนาะแล้วก็เลือกกันไปเดินเนาะที่หมวดหมู่เนาะหมวดหมู่เมื่อกี้เราจะทำการไปการเพิ่มยอดไลค์เนาะยอดไลค์ก็อยู่ตรงนี้เรากดกันไปอ่ะมันก็เพิ่มกันพอกดกันไม่ได้ที่หมวดหมู่ในเลือกบริการ เลือกบริการก็จะเลือกไปได้แรกนี้เลยแล้วกันก็กดไปเนาะอ่ะไปเลือกกันได้ทั้งหมวดหมู่และบริการที่ต้องการกันแล้วทีนี้ให้เราได้กดกลับมาที่คลิป TikTok ของเราเพื่อมาทำการคัดลอกลิงก์ แล้วพอได้ลิงก์คลิป TikTok เรากันมาแล้วให้ลิงก์มาวางพอวางลิงก์กันได้แบบนี้แล้วให้ใส่จำนวนนั้นก็ได้เพิ่มไปได้เลยอ่ะและพอได้เสร็จถึงลิงก์มันก็ตกลงได้แบบนี้เรากดสั่งซื้อไปได้เลยเนาะ แล้วก็พอได้สั่งซื้อกันแล้วแบบนี้ทางสั่งซื้อของเราก็จะมีระบบขึ้นมาแจ้งให้เราได้ดูก็ได้แบบนี้เนาะหรือว่าเพื่อสำหรับใครที่อยากจะดูยอดออเดอร์เนาะก็สามารถที่จะกดเข้ามาดูที่ตรงนี้กันได้ในประวัติการซื้อเนาะและพอได้กดเข้ามากันได้ที่ประวัติการซื้อในส่วนหน้าต่างตรงนี้เขาจะเป็นหน้าต่างแบบนี้ให้กับเราสามารถที่จะดูกันได้เนาะว่ายอดออเดอร์เป็นยังไงหรือสถานะอยู่ตรงไหนอะไรยังไงเนาะอย่างออเดอร์ที่ได้ทำการไปเมื่อกี้สักครู่เนาะแจ้งเขาจากเว็บเขาก็แจ้งมาบอกเนาะว่าเราดำเนินการแบบนี้เนาะเพียงแต่นี้ให้เราได้รอกันไปก่อนได้เลยสักครู่ไม่ต้องไปใจร้อนเนาะหรือว่าเพื่อนสำหรับใครนะที่ได้เข้าสั่งซื้อกันแล้วและอยากจะแล้วได้ดูกันอยู่เนาะและระหว่างนี้กำลังรอเดินกันอยู่เนาะหากเกิดสนใจจะดูหมวดหมู่บริการและบริการเสริมเพิ่มเติมอยากที่จะทำการและบริการเสริมเพิ่มเติมในส่วนของในเว็บไซต์เนาะใกล้กดเข้ามาดูที่ตรงนี้กันได้นะที่คำว่าบริการทั้งหมดเนาะ พอเราได้กดเข้ามากันที่บริการทั้งหมดในส่วนหน้าต่างบริการทั้งหมดเขาก็จะมีหน้าต่างเป็นแบบนี้เลยเนาะให้กับเราสามารถที่จะกดเข้ามาเนาะเพื่อมาดูหมวดหมู่บริการอะไรกันได้เลยอยากที่จะเข้ามาทำการบริการเสริมเพิ่มเติมอะไรกันก็เข้ามาที่ตรงนี้กันได้เลยเนาะในหน้าต่างตรงนี้เนาะอ่ะอยากจะทำการยังไงก็เข้ามาดูกันได้เลยที่หน้าต่างตรงนี้เนาะอ่ะหรือว่าสำหรับใครนะที่ได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์หรือเข้ามาทำการอะไรต่างๆกันในเว็บไซต์แล้วเกิดมีปัญหาและขัดข้องหรือว่ายังไงในการใช้งานเว็บไซต์ก็สามารถที่จะกดเข้ามาที่ตรงนี้กันได้เนาะที่คำว่าตั๋ว พอเราได้กดเข้ามากันแล้วในส่วนของตั๋วที่หน้าต่างของตั๋วเขาจะเป็นการแจ้งปัญหาและสอบถามปัญหาแอดมินในแบบนี้ได้เลยเนาะเพียงกดเข้ามาได้ที่คำว่าตั๋วแล้วว่าไปหัวข้อไปพอเราตรงนี้ไปที่สองอย่างนี้เนาะพอพิมพ์กันไปเสร็จแล้วให้เราได้กดส่งตั๋วไปไปได้ง่ายๆก็จะเป็นการแจ้งปัญหาแอดมินกันได้แบบเป็นที่เรียบร้อยเลยเนาะหรือว่าผู้สำหรับใครนะที่ได้เข้ามาใช้งานกันแล้วเนาะในระหว่างนี้เนาะอ่ะและไม่ได้มีปัญหาหรือขัดข้องอะไรยังไงเลยได้เข้ามาใช้งานกันแล้วก็ราบรื่นดีและอยากสนใจจะลองแนะนำเพื่อนหรือคนรู้จักให้เข้ามาใช้งานเว็บไซต์ตามดูเนาะก็ให้เข้ามากดที่ตรงนี้กันได้แล้วที่คำว่าแนะนำเพื่อน เราได้กดเข้ามากันในที่การแนะนำเพื่อนในส่วนหน้าต่างของการแนะนำเพื่อนเขาจะมีหน้าต่างเป็นแบบนี้เลยเนาะให้กับเราสามารถที่จะเข้ามาแนะนำเพื่อนหรือคนรู้จักกันได้เนาะเพียงได้กดเข้ามากันแล้วที่การแนะนำเพื่อนเรามาคัดลอกลิงก์ที่อยู่ตรงนี้ไปส่งให้เพื่อนหรือคนรู้จักเนาะให้เพื่อนและคนรู้จักเราเขาได้เข้ามาในเว็บไซต์เพื่อจะดีง่ายๆให้เป็นการแนะนำเพื่อนหรือคนรู้จักเข้าไปใช้ในเว็บไซต์ตามกันได้แล้วหรือแบบง่ายๆกันได้เลยเนาะ แล้วเผื่อส่วนของใครนะที่ได้เข้ามาใช้งานกับเว็บไซต์แล้วต่อจะเดินไปเห็นดูยอดว่าเป็นยังไงแต่ลองกลับมาดีหน้าจอดูเนาะ ยอดเป็นไอยอดไลค์ของเราที่เราทำการไปยังอยู่ที่2อยู่เลยแต่ลองนี้หน้าจอกันดูแล้วขึ้นหรือยังหรือว่ายังไงบ้างเนาะ แล้วก็นี่แล้วเราจะได้เริ่มการสั่งซื้อไปแล้วก็นั่งรอสักครู่เนาะตอนนี้ยอดไลค์ที่ TikTok เราเขาก็ได้เพิ่มขึ้นมาแต่ไม่เทียบแล้วแบบปีเลยเนาะก็มันจะมีเป็นการแถมเพิ่มขึ้นมาเล็กๆน้อยๆแบบนี้ด้วยเนาะก็เป็นขึ้นมาตั้ง105แบบนี้เลยเนาะและขั้นตอนก็จะง่ายๆแบบนี้ด้วยเนาะแต่ละขั้นตอนในการทำเนาะใครได้ดูกันไปแล้วก็สนใจอยากจะเข้าไปใช้งานเลยจะเข้ามาทำตามเนาะให้กดเข้ามาในลิงก์เว็บไซต์เพื่อได้เข้ามาใช้งานกันได้แบบง่ายๆกันได้เลยเนาะ แล้วเผื่อใครได้เข้ามาใช้งานหรือเข้าทำการอะไรต่างๆอะไรในเว็บไซต์เกิดมีปัญหาหรือขัดข้องหรือว่ายังไงก็สามารถที่จะไปแก้ปัญหาแค่ปีในส่วนของตัวที่ได้สอนกันไปได้เลยเนาะ แล้วก็ที่คลิปวิดีโอวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วด้วยเนาะค่ะเพราะวันนี้พูดอะไรผิดไปเดี๋ยวทำอะไรพลาดกันไปในคลิปวิดีโอของวันนี้ก็ต้องขอโทษกันด้วยเนาะหรือว่าใครได้จะดูกันไปแล้วไม่ได้เห็นว่าพลาดอะไรแล้วให้ไปกันได้ก็ต้องขอบคุณด้วยที่รับชมเนาะในคลิปวิดีโอของในวันนี้ก็ไม่เป็นอะไรมากแล้วก็ขอบคุณนะ